เขาสิว่าอีใดเนาะมันนั่งตากหนังกบอยู่หั่น
ตากหนังกบเนาะครับเนาะนี่ เฮาลอก เฮาหมักอยู่บ่ครับหนังกบนี่
หมักอยู่
หมักใส่รสดีบ่
แม่น ใส่ทุกอย่าง เป็นมันแซ่บน่ะ
ใส่ทุกอย่างนี่ นี่เนาะ หนังกบเนาะ
แม่น
แล้วก็ตากแห้ง ตากนานบ่ครับ ตากแห้ง
แดดสองแดดก็ใส่ได้แล้ว
แดดสองแดดจนมันแห้งพุ้นละ เพิ่นตากหนังกบนะครับ หนังกบตากแห้ง
บอกเพิ่นว่ากันมาซื้อแน่ แซ่บๆ ว่าซั่น
มาซื้อแหน่เด้อ ตลาดราษีไศลเนาะ หนังกบตลาดราษีไศลนี่ เดี๋ยวเบิ่งหน้าตาแม่ค้าก่อน แม่ค้าคนบ้านใดแม่ค้า
คนเมืองแคน
อ๋อ บ้านเมืองแคนนะครับ แม่ค้าอยู่บ้านเมืองแคน เพิ่นขายหนังกบทอด แล้วก็ปลาแห้งก็แม่นของเจ้าแม่นบ่
ขายแม่น ขายโตสดโตเป็นก็ขาย
ครับ ปลาสดก็ขาย ปลาแห้งก็ขายเนาะแม่ค้า ชาวบ้านเมืองแคนเนาะ
แม่น บ่ขายแต่แม่ค้า บ่มีคนซื้ออีก
เออ แม่นบ่
แม่น
นี่ล่ะแม่ค้าผู้งามๆ นี่ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิมาอุดหนุนลาวอยู่ท้ายตลาดก็มาเด้อพี่น้องเด้อ